สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จับตาพายุลูกใหม่ก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าอุตุเตือนอย่าเพิ่งตื่นตระหนก มีรายงานว่าจะมีพายุลูกใหม่คาดส่งผลกระทบกับประเทศไทยช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม หกห้า ทางด้านนายสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่อนไปทางตอนล่างมีทิศทางเคลื่อนตัวทิศตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าจะเข้าสู่ประเทศเวียดนามช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้โดยลักษณะดังกล่าวจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าคะนองได้หลายพื้นที่ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศยังระบุว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเนื่องจากช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคอีสานหากมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลดลงแต่ภาคใต้อาจจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ฝนรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวเริ่มพัดปกคลุมส่วนร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคใต้ฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลงอากาศเย็นลงฝนยังเกิดขึ้นได้ในบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกจันทบุรีตราดส่วนภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรต้องเฝ้าระวังคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและยังต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคม หกห้า คาดว่าจะทำให้มีฝนเกิดขึ้นทางภาคอีสานได้โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ